กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปติดตามตัวเลขกับหลวงพี่เนาะครับ ได้ยินจากยายมินของเฮาว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภชาวบ้านถูกกันเบิดบ้านครับท่านผู้ชมโอ้ยจะเป็นคักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถูกเบิดบ้านเก้าสองสองเก้าแม่ครับท่านผู้ชม แล้วก็มี คุณน้าท่านหนึ่ง เพิ่นถูกลอตเตอรี่ยี่สิบใบครับท่านผู้ชมยี่สิบใบโอ้ยบ่แม่นธรรมดาเนาะครับเนาะตั้งยี่สิบใบงวดที่ผ่านมาเก้าสองสองเก้าหลวงพี่ให้แค่นี้ครับ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงก็เลยจะให้แอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์ไปติดตามตัวเลข กับพี่กับหลวงพี่มาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะ ไปครับท่านผู้ชมเฮาบ่หลายใหญ่ห่าง เดินทางไปเบิ่งไปชมมาพร้อมกันกับแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือช่อง สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันว่า งวดนี้ หลวงพี่เพิ่นจะให้ตัวใดเน็ตๆเด่นๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องได้ยินข่าวว่าเพิ่นมา มาสัน มาสันภัตตาหารครับผมอยู่ที่บ้านของคนดวงดีที่เพิ่นถูกยี่สิบใบละครับเพิ่นร่วมกันไปนิมนต์พระอาจารย์มามาสันเขาอยู่บ้านเนาะครับเนาะฉะนั้นแล้วก็ไปเบิ่งไปชมครับแอดมินของเฮาฝ่ายจังหวัดบุรีรัมย์เลยครับผมเนาะว่าจะได้ตัวเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมหรือบ่แต่ว่าพอเที่ยงคิดว่าได้แน่นอนครับผมเนาะ
มื้อนี้สาวบรรณาสิพามาตามติดตัวเลขของหลวงพี่มีเส้นค่ะงวดว่างัน หลวงพี่มีเส้น เพิ่นให้เก้าสองสองเก้าออกพี่น้องออกเพิ่นถึกหลายค่ะ ผู้เพิ่นถึกหลายบันไดยี่สิบใบเพิ่นเลยนิมนต์หลวงพี่มีเส้นอ่ะมาสันเขาอยู่บ้านพี่น้องสาวบรรณาก็เลยได้มาทำคลิปได้มาตัวเลขไปฝากพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ กะ พ่อตาตองวดนั่นหลวงพี่มีเส้นก็ส่งเลขให้เพิ่นอีกว่าเลขตัวนี้เด้อว่าสั่นว่า บาทที่นี่เพิ่นไปซื้อเลข เมียงนอกค่ะต่างประเทศเมื่อวานนี้สองเจ็ดศูนย์เพิ่นถือสามตัวตรงพี่น้อง ทางฝั่งลาวมื้อนี้เพิ่นก็เลยให้หลวงพี่มีเส้นมาอีกก็เลย นิมนต์มาให้มาสันเขาอยู่บ้านสาบนาก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปมาถามตัวเลขให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะกะสำหรับตัวเลขหลวงพี่มีเส้นนี่เป็นตัวเลขที่มักชอบเนาะค่ะที่รู้สึกว่าชอบแล้วมันสิออกหลวงพี่ก็เลยเอานำนำมาให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี นำไปลงทุนเนาะพี่น้องเนาะย้ำคือเก่าเด้อเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ยังรู้ว่าเลขสิออกตัวใดแนวทางก็คือแนวทาง แล้วก็ขอบอกบุญต่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอยู่วัดหลวงพี่มีเส้นก็อยากสีสร้างปั้นปูพญานาคผู้ใดมีจิตศรัทธาที่อยากร่วมทำบุญสามารถ โทรไปหาหลวงพี่มีเส้นตามเบอร์โทรที่สาบนาสิปักคลิปให้เนาะพี่น้องเนาะพยายามคือเก่าโศกมันนันดวงบ่คู่กันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขสาบานนำมาเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อไปไปเบิ่ง ว่าหลวงพี่มีเส้นสิว่าจังไหนสำหรับเลขตัวเลขงวดนี้แล้วก็ไปเบิ่งรถของหลวงพี่มีเส้นมือนี้ที่ขี่มาเลขสวยมากเลยพี่น้องจ้ะมามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยสำหรับทะเบียนรถที่หลวงพี่เพิ่นได้นั่งมาสันเขาอยู่บ้านอ่าหมู่ที่มาที่เพิ่นถือเลขนำแล้วเพิ่นนิมนต์มาสันเขานะจ๊ะ นำไปพิจารณาซ้อมเบิ่งค่ะตัวเลขสวยจ้ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่มักอยู่ว่าเซาคือเก่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอานำไปพิจารณาซ้อมนะคะเดี๋ยวสิพาไปฟังจากหลวงพี่มิเซนว่างวดนี้หลวงพี่จะให้ตัวใดแล้วก็ขอเชิญชวนนะคะทำบุญเนาะพี่น้องเนาะทำบุญอ่าสร้าง องค์ปู่เนาะค่ะเนาะ อ่าปู่หาเสียนเนาะค่ะอยู่วัดของหลวงพี่มิเซนค่ะผู้มีจิตศรัทธาก็สามารถโทรตามเบอร์โทรที่สาบนาให้ได้เด้อค่ะเด้อ
ครับผมตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นก็เดินทางมาถึงบ้านของคุณนาผู้เพิ่นมีโชคมีดวงถูกลอตเตอรี่เก้าสองตั้งยี่สิบใบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าได้ยินข่าวว่าชาวบ้านถูกกันหลายคนครับผมถูกกันหลายแห่งครับเลขตัวนี้เก้าสองที่พระอาจารย์เพิ่นให้ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะให้แอดมินของเฮาไปสอบถามกับคุณน้าผู้มีดวงมี เฮงเนาะครับเนาะมีเฮงในงวดที่ผ่านมาได้ลอตเตอรี่ยี่สิบใบไปถามเบิ่งว่างวดนี้คุณน้าเพิ่นมักเลขตัวใดเป็น ส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมเนาะไปฟังเบิ่งกับคุณน้าได้เลยครับผม
อันนั้นงวดนี้หลวงพี่มีเส้นให้เลขตัวใดเอา
เพิ่นให้ สอง สองเจ็ดศูนย์กับสี่ห้าล่าง
สองเจ็ดศูนย์ กับสี่ห้า
กับสี่ห้าล่าง
โอ้
ก็เลยเอามาซื้อเลขลาว ก็เลยถืกสามตัวตรง
สามตัวตรงเลขเรา
แม่น
มี แต่ว่าเจ้าสิไปไทยอยู่แม่นบ่
ฮะ
สองเจ็ดศูนย์เนี่ยสิไปบ่ไปรัฐบาลเฮาบ่
แม่นไปไปไป ไป ไป
อืม
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ดอก
อย่าว่าลางว่าบนเถาเลขสองตัวหนึ่งนำมันทั้งล่างทั้งบนหรือเปียง
ก็ล่างก็เอาเบิดนั่นล่ะ
บนเป็นบนบ่ต้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างอันทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
จ้า จ้า
สองเจ็ดศูนย์ กับสี่ห้า
จ้า
อืม
ว่าผ่านเพิ่นก็ให้สองเก้าล่าง มันก็ออกเก้าสอง
สอง นั่นเห็นบ่ ได้ยินว่าผู้ลางคนถือยี่สิบใบแม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่ม
ถืกยี่สิบใบ
ปาดติโถ งวดนี้กะจะมักตัวใดเอางวดนี้พี่แพ้
วันนี้วันนี้มัก เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แม่นเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
ตัดเอาเลขสามตัวในหันอืมสิไปหาจับลอตเตอรี่ทิ้งไว้อยู่ค่ะมันมุดที่ดินแก่นบ่ได้
จ้าตัดเอา ตัดเอา จ้า จ้า
เนาะ
จ้า
ผู้โซ่ผู้หมานเพิ่นก็ได้พุ่นแหล้วเพิ่นไปเมียงลาวเพิ่นถึงสามตัวตรงเนาะโอ้ยสะออนหลาย
ไปเมียงลาวถืกสามตัวตรงมาสองงวดอะเด้เอามาซื้อน่ะ
อืม ที่
งวดก่อนก็ถืกห้าบาท
เอามันไปออกแต่เมียงนอกตัวเนี่ย
อืม ออกตำเมืองนอก
แต่ว่ามันก็มาเมียงไทยอยู่เด้เก้าสองสองเก้า
มามาเด้สองเก้าล่าง
อืม
วันนี้ก็สิเต็มเต็มสามตัวอีกอ่ะ
ปฏิโท วางสั่นเตี๋ย
อืม แมนแมน
มันเลยทายถึงเลขถึงหม่องเทละเอีย
<laughs>
เจ็ดสองถึงสองอัน
เจ็ดสอง
เอา
มักมักมัก
มักแหงกันบ่มักเจ็ดสองเป็นบ่
มัก เพราะว่าเพราะว่างวดนี้มันมาหลัก หลักสามกับหลักเจ็ดงวดประหันมันมาสองงวดประหันมันมาสองกับหก
อืม
มันก็ออกสองเก้าสอง
อืมงวดนี้
ก็ได้
งวดนี้เจ้าได้รักหยัง
หลักวันนี้สามกับเจ็ด
อื
เน้นเจ็ดนั่นเด็กผู้ใหญ่กันแม่เออ
ม เน้นเจ็ดอ๋อเน้นเจ็ดเลยฟันเจ็ดเลย
แม่น แม่น
เอากะสันให้สุกๆเด้อ
จ้า
แม่นบ่คน
เขาเขาได้แค่ครึ่งเดียวจ้ะ
คนถึกหลายบ่คะ
ก็ถูกหลายจ้ะแต่เพียงแค่ว่าเขาได้บ่บ่เต็ม
อืม คนเข้าใจบ่เต็ม
แม่นจ้ะ
อืม
เป็นเลขอั้น
แต่ว่าคนก็อันทำบุญหลายอยู่แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
อืม
ก็ทำบุญเรื่อยๆ
อืมทำบุญเรื่อยๆก็ยังเชิญชวนเนาะค่ะเนาะอันวันนี้ในใจมักตัวใดเจ้าค่ะ
จ้ะ กูถือว่าอาตมาก็มักสองเจ็ดศูนย์นี่ล่ะแต่มันจะมีสองสองตัวอาตมามักสองเจ็ดศูนย์กับสองสี่ศูนย์จ้ะสองเจ็ดศูนย์กับสองสี่ศูนย์แต่ในใจอาตมาก็มักที่สุดก็เลยก็สองเจ็ดศูนย์นั่นล่ะจ้ะ
อืม สองเจ็ดศูนย์กับสองสี่ศูนย์เนาะจ้ะอืม
จ้ะแม่นแล้วก็สี่ห้า
สี่ห้า
จ้ะ
แค่นี้
แม่นจ้ะ
เลขก็บ่เปลี่ยนเนาะก็ยังคือเก่ามักต้องงวด
บ่บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน คือลงไว้ตัวไหนก็คือตัวนั้นเลย
อื
จ้ะ
มต้องงวดตัวใดกับตัวนั้น
ลง แม่นจ้ะบ่มีเปลี่ยน
อืม ได้ยินข่าวว่าคนถึกน้ำไหล
หลายหลายอยู่
อืม
อยู่บ้านเขาก็ถือกันเบิดเบิดบ้านนี่แหละจ้ะ
เบิดหมู่บ้าน
แม่นเพราะว่า
อืม
มันมันเป็นเลขที่อันคนบ้าคนบ้าเขาเอาแบงก์ยี่สิบแบงก์ยี่สิบแล้วก็มียันต์เขียนไว้แหมจ้ะ
จ้ะ
มียันต์เขียนไว้เลขเลขท้ายของแบงก์ยี่สิบนั้นเป็นเก้าสอง
อื
เขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวพี่บ้าเอาเงินไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ม จ้ะ
มานี่แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนั่นไปเพ่นอาตมาก็ไปท้วงอาตมาว่าเลขพี่บ้ากับเลขหลวงพ่อคือตรงกันแท้ว่าซั่นก็เลย
อืมถือเบิดบ้าน
แม่นจ้ะ
อื มค่ะอันกะคือว่าล่ะเนาะเป็นแนวทางเนาะก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดมันก็ถือก็เลขดังเขาเจ้าก็เลยซื้อบ่ได้ก็หลายคนก็ซื้อบ่ได้เนาะค่ะ
จ้ะแม่น จ้ะ แม่นแม่น
งวดนี้ก็มีแค่อ่าสองเจ็ดศูนย์แล้วก็
สองสี่ศูนย์
สอง สี่ศูนย์
กับสี่ห้า
แล้วก็สี่ห้าแค่นั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขที่มักที่ชอบ
จ้ะ แม่น จ้ะ
ก็ยังคือเก่าเนาะค่ะเนาะเชิญชวนให้สร้างปู่เนาะค่ะเนาะตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ค่ะปู่
จ้ะ ก็ตอนนี้ก็พักไว้ก่อนเพราะว่าอาตมาบ่ค่อยมีเวลาแหมจ้ะ
จ้ะ
ช่วงนี้งานหลายแล้วก็ประชุมแล้วก็งานคณะสงฆ์จ้ะ
งานหลาย จ้ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็เด็กน้อยมาเข้าค่ายคุณธรรมอีกสองมื้อ
อืมอยู่วัดบ่ค่ะ
อยู่วัดจ้ะสองมื้อเลยจ้ะ
อ๋อ จ้ะ
ก็บ่ค่อยมีเวลา
จ้ะ
ก็
แต่
ฐานอิหยังก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม
จ้ะก็เฮ็ดเอง
เฮ็ดฐานเฮ็ดฐานแล้วเรียบร้อยโอ้ทั้งวัดเฮ็ดเองพระเฮ็ดเองโอ้ยสาธุสาธุ
จ้ะแม่น แม่นเฮ็ดเองนี่ล่ะ ลงเฮ็ดเองเลยจ้ะก่ออิฐเองเฮ็ดเองทุกอย่าง
จ้ะ จ้ะแต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจก็อ่าอยากทำบุญอยู่วัดก็สามารถโทรหาได้โดยตรงเนาะค่ะเดี๋ยวเบอร์โทรสิปักให้เนาะค่ะติดต่ออ่า
แม่นจ้ะแม่น จ้ะ
กับทางหลวงพี่มีเส้นใดโดยตรงเด้อพี่น้องเด้อค่ะอยากอ่าสร้างปู่เนาะสร้างปู่ไว้อยู่วัดเออ
เพราะว่ามันใส่ใส่ใส่ทุนหลาย
ใส่ทุนหลายก็บ่มีทุนเนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่า
มันก็ต้องซอยกันหลายๆทาง อืมซอยกันหลายๆทางคือเก่าก็นำเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อก็สำหรับตัวเลขของหลวงพี่เนาะจ้ะก็ ให้หลวงพี่ให้อ่า พรแฟนช่อง เอฟ ซีแหน่ผู้เพิ่นเฮ็ดบุญนำ
จ้ะ ก็ อ่า ก็อยากเชิญชวนอ่าชาว อ่า เอฟ ซี เนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของช่อง YouTube อ่าสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน
จ้า
อ่าสาวเทพารักษ์ อ่าหนุ่มคนกับช้างขอเชิญชวน เอฟ ซี ร่วมอ่าซอยอ่าเป็นเจ้าภาพสร้างปู่พญานาคเนาะเพราะว่างบมันก็ใช้งบหลายอ่างบแบบหลักล้านเนาะอ่าก็อยากผู้ละนิดผู้ละหน่อยก็ยังดีจ้ะผู้ละห้าบาทสิบบาทผู้ละบาทสองบาทอ่าสมทบกันมันก็แล้วเสร็จไปเองเนาะจ้ะ
จ้า จ้า จ้า
ก็ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขออนุโมทนาบุญกับ อ่าชาว เอฟ ซี แล้วก็ช่อง YouTube เนาะจ้ะขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลขอให้ทุกผู้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดนึกปรารถนาสิ่งใดขอให้สมดังนึกคิดปรารถนาขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปสุผู้สุคนสา
สาธุสาธุสาธุจ้า